สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฮักแพง channel นะคะ วันนี้นะคะพามาทำมะม่วงกวนค่ะ หรือว่ามะม่วงแผ่นนะคะ ไปรับชมเลยค่ะ มะม่วงแผ่นของเรานะคะ เราก็จะนำมะม่วงนะคะ ไปล้างให้สะอาดแล้วก็ปอกเปลือกออกนะคะ ในหม้อนี้ประมาณ 30 ลูกนะคะ มะม่วงมหาชนกค่ะ ปลอกเปลือกออกแล้วนะคะ เราก็จะเอาแต่เนื้อนะคะแล้วก็เอาเม็ดออกนะคะ เม็ดของมะม่วงนะคะออกไปนะคะ แล้วก็นำไปปั่นนะคะ ปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามากวนแบบนี้ค่ะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ คนนะคะ อย่าให้ติดก้นหม้อนะคะ เราต้องคนบ่อยๆนะคะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เป็นการถนอมอาหารนะคะ ไว้ได้เก็บไว้ทานนานๆค่ะ มะม่วงสุกนะคะ ถ้าไม่ทำก็จะเน่าเสียทิ้งไปเลยนะคะ มะม่วงมหาชนกนะคะ สดๆจากต้นเลยค่ะ หอมมากเลยนะคะ เรากวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ กวนไปสักพักหนึ่งนะคะ ประมาณ 30 นาทีนะคะ เราก็จะเอากะทินะคะ หัวกะทินะคะ ลงไป1กล่องนะคะ ประมาณ 500 มล.นะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็ กวนไปเรื่อยๆนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ถ้าเราไม่เอาไปตากนะคะ เราก็จะกวนให้ น้ำมันแห้งนะคะ ก็จะเป็นมะม่วงกวนนะคะ เก็บใส่กระปุกไว้ทานได้เลยนะคะ แต่นี่เราจะกวนไปตากนะคะ เป็นมะม่วงแผ่นค่ะ เอาไปตากนะคะ ประมาณ3แดดนะคะ มะม่วงแผ่นของเราก็จะน่าทานมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าให้ติดก้นหม้อนะคะ เดี๋ยวมะม่วงเราจะไม่สวยนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ อันนี้นะคะที่เราจะเตรียมไว้นะคะ ไว้ตากค่ะ โอเค กวนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาใส่นะคะ ถาดนะคะ แล้วก็มีถุงใสนะคะ เราก็จะเอามารองนะคะ แล้วก็เอามะม่วงที่เรากวนไว้นะคะ หยอดลงไปค่ะ เราก็จะทำให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ ให้มันแห้งเร็วๆค่ะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ แดดไม่ค่อยมีนะคะ ปกติมันจะออกสีส้มๆนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะทำเป็นแผ่นบางๆค่ะ ทำให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ วนๆค่ะ มะม่วงแผ่นเราก็จะแห้งเร็วนะคะ เราใส่กะทินะคะ เวลา มะม่วงเราแห้งนะคะ เราเอามาทานนะคะ มันก็จะไม่ติดฟันติดเหงือกเรานะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ทั้งหวานทั้งมันเลยค่ะ เราไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่แต่กะทิค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พอเราทำเป็นแผ่นเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไปตากแดดนะคะ ประมาณหนึ่งแดดนะคะ แดดที่สองตากไว้ครึ่งวันเราก็จะเอามา ลอกกลับข้างนะคะ แล้วก็เอาไปตากอีกวันหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะเอา มา ใส่กระปุกเก็บไว้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ